สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Me De Channel คลิปต่อไปนี้อาจารย์จะวางไปสูตรหลักร้อยบนแบบตัวเดียว ประจำงวดวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกันมาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดี จากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเรา ขอบคุณมากค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะอาจารย์วางเป็นหลักร้อยบนแบบตัวเดียวให้ชมนะ ร้อยบนนะคะแบบตัวเดียว ก็จะมีสูตรนะตามนี้เลย เราจะใช้นะคะแสนคูณด้วยสองบวกด้วยหมื่นบวกร้อยบน บวกร้อยครั้งที่หนึ่งคูณสองบวกสิบครั้งที่หนึ่ง สิบครั้งที่สองแล้วก็สิบครั้งที่สามนะคะ เอาบวกห้าคงที่ด้วยมีค่าเท่ากับ x คือตัวเดียวอันนี้จะเป็นแบบตัวเดียวเลยนะคะก็คือหลักร้อย แล้วอย่าลืมบวกห้าคงที่ทุกครั้งเดี๋ยวมาคำนวณสูตรนะคะด้วยกัน เสร็จแล้วก็เดี๋ยวแคปหน้าจอไว้นะคะอันนี้จะเป็นระยะสั้นๆนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปเทียบหลักร้อยบนนะคะ แบบสองหลักให้ด้วยนะคะดูซิว่าจะมีตัวชนหรือเปล่า เริ่มดูตั้งแต่งวดงวดที่หนึ่งเนาะงวดที่ออกสองเจ็ดสองสองเจ็ดสองสองเจ็ดสองแล้วก็จะมาแปดเจ็ดสองแต่เราจะต้องย้อนไปหนึ่งงวดนะคะเอาเอาเก้าศูนย์สามกับเก้าเก้ามาแล้วก็เพื่อที่จะออกสองเจ็ดสองนะคะเริ่มแรกเลยเราจะเอาหลักแสนเลขหนึ่งคูณกับสอง หนึ่งคูณสองได้สองหมื่นเลขสามร้อยบนเลขเก้าร้อยครั้งที่หนึ่งเลขเจ็ด เจ็ดคูณกับสองเป็นสิบสี่แล้วก็สิบครั้งที่หนึ่งเลขสามตรงนี้นะสิบครั้งที่หนึ่งเลขสาม สิบครั้งที่สองเลขเจ็ด สิบครั้งที่สามเลขเก้าแล้วก็ห้าคงที่ เราต้องบวกเลขห้านะคะทุกครั้ง อาจารย์ใส่สีเลขห้าอ่ะทุกทุกงวดไปเลย เราทำการบวกกันนะคะ สองกับสามเป็นห้า ห้าบวกกับห้าเป็นสิบหมดไปนะคะ สามกับเจ็ดเป็นสิบหมดไป เก้ากับเก้าเป็นสิบแปด แปดกับสี่เป็นสิบสองค่ะได้เลขสองออกสองเจ็ดสอง งวดแรกเลยนะเลขสอง ต่อมาดูงวดที่สอง งวดที่สองตรงสองเจ็ดสอง แสนเลขหนึ่งนะหนึ่งคูณสองได้สอง หมื่นก็เลขสอง ร้อยบนเลขสองอ่ะ ร้อยครั้งที่หนึ่งเลขหกคูณกับสอง สองหกก็เป็นสิบสอง สิบครั้งที่หนึ่งเลขแปด สิบครั้งที่สองเลขศูนย์ สิบครั้งที่สามเลขเจ็ดแล้วก็ห้าคงที่นะ สองสี่หกแปด แปดกับแปดก็เป็นสิบหก หกกับห้าก็เป็นสิบสาม สามบวกห้าเป็นแปดนะได้แปด เป็นงวดที่สอง ต่อมาดูงวดที่สามเลย ตรงแปดเจ็ดสองหลักแสนเลขสอง สองสองเป็นสี่หมื่นหก ร้อยบนแปดร้อยครั้งที่หนึ่งห้าคูณสองเป็นสิบใส่ศูนย์ไว้สิบครั้งที่หนึ่งเลขหนึ่งสิบครั้งที่สองเลขสองสิบครั้งที่สามเลขศูนย์แล้วก็ห้าคงที่ สี่กับหกนี่ก็เป็นสิบหมดไป แปดกับสองเป็นสิบหมดไปเอาหนึ่งตัวนี้บวกกับห้านะคะก็เป็นหกนะศูนย์ไม่มีค่านะคะ ได้หกนะ ออกมาหกศูนย์ห้า ต่อไปดูงวดที่สี่ค่ะ งวดที่สี่ ตรงหกศูนย์ห้า อาจารย์ก็เปิดมาที่หกศูนย์ห้าแล้วมาดูหลักแสนเลขเก้านะเก้าคูณกับสอง เก้าสองเป็นสิบแปด หมื่นสอง ร้อยบนเลขหก หกนะแล้วก็ร้อยครั้งที่หนึ่งเลขแปด แปดคูณกับสองก็เป็นสิบหก สิบครั้งที่หนึ่งเลขหกยกมาเลยสิบครั้งที่สองเลขแปด สิบครั้งที่สามเลขสี่และห้าคงที่ แปดกับสองเป็นสิบหมดไป หกกับหกก็เป็นสิบสอง สองบวกแปดเป็นสิบหมดไปหกกับสี่เป็นสิบนะเหลือเลขห้าตัวนี้ยกมาเลย ออกมาที่ ห้าสามศูนย์นะ พอหกศูนย์ห้าแล้วก็ห้าสามศูนย์อ่ะถูกต้อง ใน อี พี ที่หนึ่งนะคะ อาจารย์เคยวางไปให้นะคะ หลักร้อยบนได้สี่กับห้านะคะสี่กับห้าชนที่เลขห้า ออกห้าสามศูนย์ใครยังไม่ได้ดูนะคะ อยู่ใน อี พี แรกเลยสำหรับงวดนี้ งวดที่หนึ่งตุลาอาจารย์เป็นวางเป็น อี พี ที่หนึ่ง นะคะหลักร้อยบนนะ สองหลักนะสี่กับห้าเนี่ย ชนที่เลขห้า ต่อมา งวดที่ห้า ตรงที่ออกห้าสามศูนย์มาดูหลักแสนเลขหนึ่ง หนึ่งคูณสองได้สอง หมื่นเลขหก ร้อยบนเลขห้าอ่าร้อยบนเลขห้าก็ตัวนี้แหละ ร้อยครั้งที่หนึ่งเลขสอง สองสองเป็นสี่ สิบครั้งที่หนึ่งเลขหก สิบครั้งที่สองเลขแปด สิบครั้งที่สามก็แปด แล้วก็ห้าคงที่ เราก็ลองบวกดู สองกับแปดหมดไปนะ หกกับสี่ก็เป็นสิบหมดไป ห้ากับห้าก็หมดไปนะ อันนี้ก็เหลือหกตัวนี้กับแปด หกกับแปดก็เป็นสิบสี่ ครบทุกตัวแล้วนะ ได้เลขสี่ แล้ว อี พี ที่หนึ่งนะคะ หลักร้อยสามกับสี่ชนที่เลขสี่ ต่อมาดูงวดที่หกเลย งวดที่หกตรงที่ออกสี่ห้าสาม หลักแสนเลขสอง สองคูณสองเป็นสี่ แล้วก็หมื่นเลขหก ร้อยบนเลขสี่ ร้อยครั้งที่หนึ่งเลขสอง สองสองเป็นสี่ สิบครั้งที่หนึ่งเลขหก สิบครั้งที่สองเลขศูนย์ แล้วก็สิบครั้งที่สามเลขแปด บวกห้าคงที่ แล้วก็ทำการบวกกัน สี่กับหกเป็นสิบหมดไปแล้วนะคะ อันนี้สี่กับหกตัวนี้ก็เป็นสิบหมดไปนะ เอาสี่ บวกกับแปดตัวนี้แล้วกันเป็นสิบสอง เอาสองบวกห้าเป็นเจ็ดนะ ศูนย์ตัวนี้ไม่มีค่า ได้เลขเจ็ด ก็ออกมาที่เจ็ดแปดสอง ส่วนใน อี พี ที่หนึ่งนะคะ สำหรับงวดนี้จะได้เป็นเจ็ดกับแปดนะ มีตัวชนที่เป็นเลขเจ็ด ต่อมานะ งวดที่เจ็ดอ่ะงวดที่เจ็ด ตรงที่เจ็ดแปดสอง มาดูหลักแสนนะ เลขสี่สองแปด หมื่นเจ็ด ร้อยบนเจ็ด ร้อยครั้งที่หนึ่ง สี่สองแปด สิบครั้งที่หนึ่ง สาม สิบครั้งที่สอง สาม สิบครั้งที่สามก็สาม บวกห้าคงที่ อ่ะ เจ็ดตัดไปสองตัวก็ตัดสามไปสองตัวนะแล้วก็ สามกับห้านี่เป็นแปด แปดสามแปดเป็นยี่สิบสี่นะคะได้เลขสี่ ได้เลขสี่ออกมาที่ สี่เจ็ดแปดนะคะ ส่วนสูตร อี พี ที่หนึ่งนี่นะคะได้สี่กับห้าตัวชนคือเลขสี่นะคะ ต่อมาเนาะเรามาดูงวดที่แปด งวดที่แปดตรงออกที่ สี่เจ็ดแปด หลักแสนเลขเก้านะ เก้าคูณกับสอง เก้าสองเป็นสิบแปด หมื่นเลขหนึ่ง ร้อยบนเลขสี่ ร้อยครั้งที่หนึ่งเลขห้าคูณกับสอง ห้าสองเป็นสิบ แล้วก็สิบครั้งที่หนึ่งเลขสอง สิบครั้งที่สองเลขเก้า สิบครั้งที่สามก็เลขเก้าบวกห้าคงที่ เก้าสองเป็นสิบแปดบวกกับสองเป็นสิบหมดไปนะคะแล้วก็เอาสี่กับห้าบวกกันเป็นเก้าบวกหนึ่งเป็นสิบหมดไปนะคะเหลือเลขแปดตัวนี้นะแปดตัวนี้ ตัวเดียวนะคะยกมาเลย ส่วนศูนย์ไม่มีค่านะคะ ก็ได้แปดหนึ่งสอง ใน อี พี ที่หนึ่งนะคะ หลักร้อยนะคะสองตัวมาตัวก็คือแปดกับเก้าชนที่เลขแปดนะ ต่อมาดูงวดที่เราจะใช้นี่เลยเนาะ งวดที่เราจะใช้ ก็คืองวดที่เก้านะคะระยะเก้างวดนะแบบตัวเดียวนะคะ แสนนะ กับหมื่นเนาะแสนเลขสามหมื่นเลขสอง แสนเลขสามนะสามแต่ต้องเอาคูณกับสองก่อนนะในคำสั่งสูตรสามสองเป็นหก แต่หมื่นก็คือเลขสองนะ ต่อมาร้อยบนเลขแปดตัวนี้นะคะร้อยบนเลขแปด แล้วก็ร้อยครั้งที่หนึ่ง ร้อยครั้งที่หนึ่งหกคูณกับสองเป็นสิบสองสิบครั้งที่หนึ่งเก้าสิบครั้งที่สองสามแล้วก็สิบครั้งที่สามสี่นะคะตามนี้เลย ตรงนี้ก็คือร้อย หมื่นร้อยบนใช่ไหมแปด แปดแล้วร้อยครั้งที่หนึ่งก็ตะกี้นี้หกคูณกับสองหกสองเป็นสิบสองสิบครั้งที่หนึ่งเก้าสิบครั้งที่สองสามแล้วก็สิบครั้งที่สี่เอ้ยสิบครั้งที่สามสิบครั้งที่สองสามสิบครั้งที่สามสี่ครบแล้วนะแล้วครั้งนี้ห้าคงที่ด้วย บวกกันเลยนะ อ้าวสองกับแปดนี่หมดไปนะคะ สี่กับห้าเป็นเก้าเก้าสองเป็นสิบแปดแปดกับสองก็เป็นยี่สิบหมดไปเหลือเลขหกตัวนี้บวกกับสามเป็นเก้านะคะได้เลขเก้า เลขเก้านะ เก้าตัวนี้ รอผลอยู่ของสูตรนี้นะว่าจะมาหรือเปล่านะคะเลขเก้าตัวเดียวนะคะ ส่วนสูตรที่อาจารย์วางไว้ให้คือเก้าศูนย์ ถ้ามันหลุดอาจารย์ก็กลัวเป็นเก้าศูนย์หนึ่งนะคะเก้าศูนย์หนึ่งที่บอกไปเพราะฉะนั้นอาจารย์จะชอบเก้าชอบหนึ่งนะ ถ้ามันถ้ามันเดิน กลัวคนจะมีโชคก็อาจจะขยับไปเป็นเก้าศูนย์หนึ่งแต่ในที่นี้อาจารย์จะทำชนให้ก่อนเอาเฉพาะสูตรนี้ สูตรที่หนึ่งนะคือ อี พี แรกเนี่ยเก้ากับศูนย์นะแล้วสูตรที่อาจารย์กำลังสอนอยู่นี้ก็คือเก้าเพราะฉะนั้นมันชนที่เลขเก้านะ มันมีตัวชนนะก็น่าสนใจอยู่นะคะเพราะว่าทุกงวดที่ทำมา เอ่อระยะ อันนี้มันเป็นระยะสั้นกว่านะคะคือหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอันนี้หกงวดนะส่วนอันนี้เก้างวดอันนี้หกงวดนะพอมาจับชนกันมันเจอที่เลขเก้านะตามนี้เลยนะ ใครยังไม่ได้กดติดตามช่องนะกดติดตามช่องเป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะคะ อาจารย์จะเอาปากกามาเขียน แป๊บหนึ่งเนาะหาก่อน นะช่องนะคะมี ดีนะคะ Channel สูตรนะคะปกติมันเดินดีหลายสูตรเนาะอาจารย์ก็พยายามจะใช้เวลานะคะแล้วก็ลงให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะเพื่อ เอฟ ซี จะได้มี เวลาตัดสินใจเนาะ ว่าจะจัดแบบไหนดีนะคะ ในอันนี้ในแนวทางของหลักร้อยนะนี่ค่ะ หลักร้อย อาจารย์คิดว่างวดนี้น่าจะมีสูตรที่เราหวังอยู่นะคะที่เราตามอาจจะต้องมีหลุดบ้าง ตอนนี้ถ้าเป็น เดี๋ยวเราทำไปอีกสักวันหนึ่งเนาะอีกวันหนึ่งพรุ่งนี้อีกวันหนึ่ง พรุ่งนี้อีกหนึ่งวันนะอาจารย์จะปักหลักให้นะจะเป็นหลักร้อยหลักสิบแล้วก็หลักหน่วยของบนเลยนะคะหลักร้อยบนหลักสิบบนหลักหน่วยบนแบบชุดมาตรฐานเรามาจับชนกันแล้วก็หาเขาเรียกว่าหวยกลุ่ม ลองดึงสักห้าตัวนะคะที่เราเห็นว่ามันเด่นๆออกมาก่อนนะ ในห้าตัวนั้นแล้วเราก็มา คัดเลือกอีก คัดลอกมาอีกสักสามตัวนะคะแต่สำหรับงวดนี้อาจารย์จะยืนที่ อาจารย์จะลองตามที่เลขเจ็ดดูเนาะ ที่เลขเจ็ดนะคะ หลักสิบอาจารย์ทำนะวิธีการนะทำแบบตัวเดียวเนาะ มันก็ได้ที่เลขเจ็ดใช่ไหมแบบตัวเดียวนะคะ สิบบนนะ ของในสูตรเนี่ยนะที่เก้ากับศูนย์เนี่ยหลักสิบก็ได้ที่เลขเจ็ดนะแล้วหลักหน่วยบนแบบตัวเดียวนะฮะ ก็ได้ที่เลขเจ็ดเหมือนกันสำหรับงวดนี้นะ ตัวที่น่าสนใจคือตัววิ่งใช่ไหม วิ่งอาจารย์คิดว่าน่าจะเป็น ตัวแรกก่อนเลยเนาะเป็นเจ็ดนะคะ เจ็ดนะ วิ่งเจ็ดเนี่ยได้สองตัวแล้วเนี่ยเก้าเจ็ดถ้าเป็นหวยกลุ่มนะ ได้เจ็ดตัวแล้วที่เป็นวิ่ง แล้วก็ถ้าเป็นสูตรเด่นต่างๆเดี๋ยวอาจารย์จะจับชนให้นะแล้วดูว่ามันตัวไหนมันน่าจะเด่นตอนนี้เราดึงมาหนึ่งตัวคือเจ็ดนะแล้วก็มีเก้านะคะ ตัวนี้อีกตัวหนึ่งก็คือเลขเก้า ก็น่าสนใจอยู่นะสองตัวแล้ว เก้าก็จากตัวนี้ บวกมาแบบนี้ก็ได้หลักหน่วยที่เป็นเลขเจ็ดหลักสิบก็ได้เลขเจ็ดนะคะแล้วก็มีหลักร้อยที่เป็นเลขเก้า ได้สองตัวแล้วนะ เดี๋ยวเราจะเลือกทางอย่างเงี้ย ประมาณห้าตัวเนาะแล้วเราก็ต้องดึงค่ะคิดว่าตัวไหนน่าจะมาตัวไหนน่าจะหลุดสำหรับงวดนี้นะ เดี๋ยวมีตัวไหนดีๆอาจารย์ก็จะวางให้อีกนะตอนนี้เราลอง ลองคัดลอกมานะจากแต่ละสูตรนะ อันนี้ก็เป็นระยะสั้นๆเนาะก็น่าสนใจอยู่นะคะ มาตรงนี้สองงวดแล้วก็ยาวมาตรงนี้จะทะลุมานี่เลยหรือเปล่านะคะ ถ้าตัวนี้หลุดนะ จะเป็นตัวนี้ถ้าทั้งทั้งสองสูตรนี้หลุดก็จะอาจจะเป็นเลขหนึ่งอาจารย์คิดว่ามันน่าจะเป็นเก้าศูนย์แล้วก็หนึ่งนะเป็นลักษณะแบบนี้มันคงจะไม่มาแบบง่ายๆนะลองพิจารณาดูอันนี้อาจารย์ทำไปตามแนวทางของสูตรก่อน สูตรว่าไงก็ต้องไปตามนั้นก่อนนะคะ อันนี้วันที่ดูตรงนี้นะ คลิปนี้ก็ฝากหลักร้อยบนแบบตัวเดียวไว้แต่เพียงแค่นี้เดี๋ยวพบกับอาจารย์ใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ